Take 3สตาร์โต โอ้ยครั้งที่3แล้วมาพร้อมกับครูที่คอหัก
เออ take ที่สามถ้ามี take ที่สี่อีกไอคิวไม่ทำแล้วเด้อ
อย่าให้มีครั้งที่4ไม่ดิ เออถูกแล้ว
ถ้ามีครั้งที่สี่ไอคิวไม่ละไอคิวขี้เกียจ
อย่าให้มีครั้งที่3
ถ้ามีครั้งที่สามอ่ะ
ครั้งที่4นี่ไม่ควรละ
แล้วก็มีครั้งที่สี่แล้วก็มีครั้งที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่โอ้ยในเซิร์ฟมีคนใช้เน็ต AIS ด้วย
นั่นมึงรู้ได้ไงวะเฮ้ยหุบปากนี่เน็ตอะไรนะไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
แล้วก็กูดูชื่อแล้วมีคำว่า A อ่ะ A แล้วก็ I
โว้ยหุบปากหุบปากไว้ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน เข้ามาทำให้ห้องที่สั่นไหว เข้ามาคนที่ข้างชายไป
ไปเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว
โจมตีด้วยชัยโดนหาเดินทำได้ หลบเลยหลบเลยเอาออกไปแล้วทำไมไม่เข้ามาทำให้ห้องที่สั่นไหววะ
อย่าเลย
คาราบาว
มันสั่นไหว เสร็จไปดูแอคแท็กแล้ว
อุ้ย
อ๋อด้วย
เผาสตูดิโอขอนำเสนอ ผู้ปาก6 6 PM ให้เสียงภาษาไทยโดยลีดคุง
ดีดีโด
หุบปาก
อ่ะ
คำเตือนเกมนี้มี jump scare และแสงแฟลชซึ่งกูต้องพูดแบบนี้ทุกครั้งตอนเข้าเกมอะนะ
พรุ่งนี้มีงานกีฬาสีแล้วสินะเนี่ย
โอ้ยเวลคัมทูดีมอนตูดียูหมา
ฮ่าย วันนี้ก็ได้อยู่ช่วยงานโรงเรียนจนเย็นเลยนะเนี่ย
ถ้าคิวทิ้งหลุดอีกเนี่ยไม่ต้องทำแล้ว
กูจะต่อยเองกูจะต่อยหน้ามันนี่อ่ะ
ทำไปทำ ใส่ใคร
ต่อยมึงไงเหี้ย
แต่ว่า
โอ้จากตัวก้าวร้าว
ขอบคุณมากคะนักเรียนที่มาช่วยงาน ครูกลับก่อนนะคะ นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะ6 โมงแล้ว
งานเหี้ยอะไรวะช่วยกันจนถึง6 โมงเกือบ6 โมง น่าจะ ตี 5:40
เบอร์
speedrun
เบอร์
speedrun
เฮ้ย ลืมแท็บเล็ตไว้บนห้องนี่หว่า
อยู่ไหนวะเอาอยู่นี่โอเค
ต้องรีบขึ้นไปเอาก่อนกลับบ้านแล้ว
มึงดูกางเกงกูก็รู้ว่ากูเป็นผู้ชาย
กูไม่สนมันจะเป็นใครอะตอนนี้กูแค่ต้องการ speedrun มันมีขึ้นไปใช่ปะ
กูแรก
Tablet from Ohio
แปลกจังวะ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วครูคอหักคนสวย สวัสดี
โอ้ย
เฮ้ย
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
เสียงจะเสียงเปิดตัวไฟเดียไฟไนไฟดีเอ้ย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 ครูไปแล้วเปล่าครูคันคอบอกได้นะ
เดี๋ยวให้นั่นช่วยไปเกาให้
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
ทำไมยังไม่กลับบ้านเราเสือกคุก
โอ้ยโดนต่อย
เป็นครู ฝากตั้งนานแล้ว
แล้วมึงจะปิดเสียงได้หับเพราะ
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
มึงดูกางเกงกูสิ
แล้วนี่มัน
เออไอสัตว์แล้วของมึงไอเด็ก
กระดาษอะไรเนี่ย
อ้าวเหี้ยจะหยิบมาทำตัวกันแล้ว
How to survive from the God of Teacher Summoning
ก็อาจารย์เป็นผี
ไม่รู้อ่ะ กลัวคุอะไร
ไอ้เหี้ยเหรอ
นี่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 
โอ้ยเหี้ย ตกใจเลย
เอามึงเอากูไม่ได้
ก็ตาย
ก็มาเหอะ
แล้วก็แพ้
กูยังไม่ตายได้กูยังไม่ตายได้เนี่ย
อ๋อครูเขาไม่ชอบ
สงสัยกูหล่อเกินไงเขารับไม่ไหว ไม่ถึงอวตารในเกมนะให้ในชีวิตจริงไม่ใช่ ใครมึงทักมาว่ามึงจะทักมาหาพ่อ
ก็ใส่อ๋อ ไอหนึ่งนี่ฉันนี่
ปิดห้ามรบกวนก่อนที่มันน่ารำคาญดิ
นี่ได้ชิ้นแรกมาแล้ว ก็เลยได้แล้วหนึ่งชิ้นแล้วห้องม.5 น่าจะหมดแล้วแหละ
ก็มันก็เหลืออีกด้านล่างไงสองอันใช่ไหม
เออน่าจะใช่
จำไม่ได้อ่ะ
ครูเป็นสีมาแล้วครูเป็นสีครูเป็นสี
ไป ไปเผา ติดในตัวเจ็ตออก แล้วมึงจะกี้ถามเขา
ดูไม่ได้ กูแหลกเหรอ
แล้วมึงจะมุลาตะกี้หับเพาะ ได้แล้วหนึ่งอันได้แล้วหนึ่งอัน อีกหนึ่งอันอีกหนึ่งอัน
ได้มาแล้วคุณได้มาแล้ว อะไร
กูวิ่งตามมาเสียงดอก
ไอ้เหี้ยเหรอ
กูโดนขูดทีโพดเหรอฮะ
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง มา แล้วมาแล้วมาแล้ว เจออยู่ที่ห้องอะไร
ก็ห้องใต้บันไดไงเฮีย
ไม่หมายถึงไอ้นั่นอะ
ไม่รู้
เอ้าเหี้ย
กูดูห้องที่ไหนไม่รู้ กระสอบทรายของแท้เนี่ยตอนเนี้ย
เจอจริงซัด
กูโดนต่อยไม่พักเลย อยู่ในห้องนี้อยู่ในห้องนี้ห้องนี้กูอยู่
มาแตกนะ แล้วอยู่ในห้องนี้แล้วมันอยู่ตรงไหน
ก็อยู่ในห้องที่กูตายเมื่อกี้มึงเห็นปะ
เห็นแล้วมันอยู่ตรงจุดไหนกูหาไม่เจอ
หาดิ หาดิหาดิมีตาหา
หาไม่เจอ
หาดิมีตาหาดิ ครู โอ้ย
ไอ้กำแตก
โอ้ย ไอสัตว์ครูโคตรโหดร้ายอำมหิตชิบหายเลยอะ
เขาเป็น
ไม่เขาต่อยกูกรามแตกกูเขายืนเขา ต่อยกูแล้วต่อยด้วยไอ้เหี้ย กูตายเกือบจะ100 รอบแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย cutscene bug เลย cutscene bug เลยมึงเอาไปเผาตอนกูตายพอดี cutscene bug เลย
เป็นยังไงวะ เป็นยังไงอะ
cutscene bug เลยได้นะจูเห็นได้นะ
เอาบักยังไงวะ
ตอน มันตายมึงก็เอาไปเผาพอดีอ่ะ
cutscene bug เลย
แล้วมันบักยังไงอยากรู้
อ่ะ bug เลยกู bug เลย
บักอะไรเป็นยังไง
กู bug เลยกู bug เลยได้นะจะเห็นกู bug เลย
ไม่ยังไง
กู bug เลยกู bug เลยได้นะ
มีอะไร
สามก็สาม
วิ่งมาหน้าตั้งเชียวเจอครูสมรศรีละสิท่า
เออ พากูวับพากูวับมาเออ แบบ
คุณรู้อะไร เล่าให้ผมฟัง
เออสาม
ได้ไหมครับ
พูดอะไรของมึงวะกูไม่ฟังหรอกนั่งกดเครื่องคิดเลขเล่นดีกว่า
ครูเขาเสียไปเป็น20 ปีแล้ว
20 ปีที่แล้วอ่ะแล้วไงต่อ
แกเสียในห้องพักครูชั้นหนึ่ง
อ่ะเสียในห้องพักครูชั้นหนึ่งแล้วไง
เห็นว่าโดนทำของมนต์ดำใส่จนตายเพราะไปลบหลู่หมอผี
โดนมนต์ดำใส่ จนตาย โอ้ยแล้วมึงจะเปิดเพลงถับเพราะ
เปิดเพลงชาติไทย
เวลา 18 นาฬิ
ตายไปซะไอ้เหี้ยกูเปิดเพลง เหี้ยเสื้อด้านไหนก็ไม่ใส่
เอาดี
ชอบมีคนเห็นแกตอนช่วงโพล้เพล้แบบนี้
เห็นใส่แต่เสื้อด้านนอกอะหรือว่าครูปกติไม่ใส่เสื้อด้านในวะ
เปิดประตูให้ผมออกได้หรือเปล่าครับ
ใส่ดิ
กุญแจรั้วฉันเอาไว้ในห้องหมวดคณิต ไปเอากุญแจมาเปิดเองถ้าอยากจะออก
ปกติกูไม่เคยเห็นคร
ทำไมคุณถึงไม่ไปเอากับผมเหรอครับ
ูถอดกระดุมด้านบนนะดิ
ฉันไม่อยากเข้าไปตึกพยอมทองตอนเวลานี้หรอก
ใช่ยาบิงชิลิงบิงชิลิง ถ้าอยากแปล
ก็ได้
ไปแปลเองไม่ก็เร่งเสียงเอา
โชคดีล่ะ
โชคดีมึงมากูไหมบล็อกปืนไหม โอ้ยกูอยากไม่ได้
ขยับได้กูเห็นอยู่แบบนี้
ขยับไม่ได้
ขยับได้
ขยับไม่ได้กูอยู่ไหนเนี่ยไอ้จูเฮง
อะไร
มึงขึ้น
เดี๋ยว
มาตรงชั้นม.5 ดิ
ชั้นม.5
เออกูเห็นแสงนี่ไงกูเห็นจูเฮงแล้วอยู่นี่ นี่ไงกูเห็นจูเฮงแล้วร่างกายกูอยู่ยามจิตวิญญาณกูอยู่นี่ น่ะมึง ไม่จูเฮงมึงถอยหลังดิถอยหลังดิ เออมึงหันไปทางขวา เออเนี่ยกูอยู่ตรงนั้นแหละมึงมองหน้ากูอยู่ จิตวิญญาณกูอยู่นี่ช่วยด้วย ฆ่าตัวตาย
เชื่อไหม ทำไม่ได้
โอ้ต้องออกเข้ามาอีกแล้วเหรอ
ไหมหรือว่ามึงจะยอมให้โดนพี่บาสตอบถูกตายอ่ะ
ถ้าตายบางทีอาจจะกลับไปที่เดิมก็ได้นะเดี๋ยวรอก็ได้
อย่างแรกกูก็ต้องทำ quest ประมาณ3 quest ก่อนแล้วก็ไปหาพี่บาส
เฮ้ย กูยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
เอาไปแต่วิเหรอวะ จะบ้าตายเฮ้ย นี่มัน
เฮ้ยนี่ไงเจอรุ่นพี่แล้ว
พี่เบสที่เล่นบาสจนหัวใจวายนี่
พี่บาส
ไม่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 จริง
โคตรเท่เลยพี่ เพื่อทำได้มั่งอ่ะ สอนได้ไหม
ไม่ได้
พี่มีเล่นตรงหน้าอกซะด้วยโดนโทจิแทงไปเหรอ
ทำไม แกอยู่ใช่ไหม
หัวเราะหับพอก ไอ้จิตวิญญาณกูยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยเนี่ย
ไอ้คิวมึงเดินไปทางซ้าย เดินไปทางซ้าย
อันนี้ขวา
ตรงไปไหนตรงไม่ทางซ้ายมึงอ่ะซ้ายมึงแล้วตรงไป
ซ้ายมึงซ้ายกูอยู่นี่
มือซ้ายเลยซ้ายไปเลย
เอากูตาย
เส้นสายลายขิม
เออเกิดใหม่ได้สัตว์โดนกูแน่กูมาแล้วมึงคิดว่ามึงแน่เหรอ
คือทางนี้
เฮ้ย
แล้วก็
มึงไปไหนมึงไปไหนปล่อยกู
มาได้เลยค่ะ
ได้นะ มึงต่างกับกูแค่มึงเป็นผีแค่นั้นแหละไอ้สัตว์ อยู่ไหนอะไอ้บาสอยู่ไหน
ด้านบน
แล้วเราต้องทำอะไรนะ
หากุญแจในห้องแลบ
เด็กดี
แล้วทำไมตอนที่กูเล่นคนเดียวทำไมกูเจอแบบนี้แหละ แล้วพี่บาสมันไม่ไล่กูอะ นี่ไง
มึงอาจจะไม่รู้ตัวตนก็ได้นะ
รอเป็นสะใภ้คนโตต่อจากภัคคิมา อะไรนะ
กลับไปด้านล่างเหรอ
และ แถมยังการแม่เลี้ยงที่มีการแสดงเล็กๆน้อยๆในงานด้วย งานจะได้ไม่ดูเรียบง่ายเกินไป เธอพอจะช่วยดูแลเรื่องนี้ได้ไหม
ออกมาได้แล้วไงต่อ
กว่าจะได้มา แทบแย่อยู่แล้ว
พูดอะไรวะ
ได้ค่ะแม่เลี้ยง ภัคคิมารับคำแม่เลี้ยงแสงล่าคงเห็นว่าเธอมี
แล้วกูก็ได้ยินเสียงเด็กและเด็กดีแบบนี้ไปเรื่อยๆไอ้เหี้ย
มึงก็บักตามกูไง
ประสบการณ์ทางด้านนี้ จึงได้เอ่ยปากมอบหมายงานส่วนนี้ให้เธอ
ไป
ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ท้าทายอะไรเลย
เสียงหายแล้ว เสียงหายแล้วแต่หน้ากูยังมืดอยู่
พิมก็ช่วยดูแลเรื่องทั่วไปส่วนแม่พิมกับหนู
แล้วก็เสียงกลับมา
ก็เกมมันกากไอ้เหี้ยกูบอกแล้ว
ขิม คนคอยช่วย รักแม่ ลูกชายสองคน
เปิดห้องประชาสัมพันธ์แม่ง
รับคำพร้อมกัน เป็นอันว่าวันนั้นการทานอาหารเย็นมีหัวข้อสนทนา
ขึ้นทางไหนอะ
เกี่ยวกับเรื่องจัดงานวันเกิดครบรอบ 60 ข้อกัน
นั่นน่ะดินำคุยเลยมึงเนี่ย
จากนั้นทุกคนก็แยกย้ายโดยวลีรีบตามประกบศาสตราทันที
ดูยังไงมันก็ห้องเนี้ย ยังเปิดไม่ได้อะ
โดยอ้างว่ามีเรื่องจะต้องปรึกษาเกี่ยวกับการ
ด้านบนเหรอ
เออด้านบน
จัดงานวันเกิดแม่เลี้ยงแสงล่า ภัคคิมาจึงเดินออกไปนอกบ้านตั้งใจจะไปเดินเล่นที่สวน
เด็กเอ้ยเด็กดีเหี้ยเลยเนี่ยโอ้ย
แต่ถูกชายวลี
เด็กเอ้ยเด็กเลวต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
เรียก ตราได้
1ล้มล้างศาสนา
และใช้น้ำเสียงเป็นกระ
2 ปากม้าจะไรมัน
มาเช่น
3ไม่เคารพครูอาจารย์4วาจานั้นต้องอุบาทชาติมา
คล้ายกับคณะประสนทนาของอีกคน
โอ้โอ้ เฮ้ย เอาดี นี่ครูเผยแพร่ความตายกับครูทุกคนแล้วเนี่ยเอามึงชี้อะไร
แจ๊แจ๊
เฮ้ยกุญแจดำเชียวเชี่ยกุญแจมันคน
และผู้หญิงอย่างเธอ
<laughs>
ขอบคุณมากคุณครูเดี๋ยวผมเจอใหม่ชาติหน้านะแต่คงไม่ใช่วันนี้
ไปที่ห้องคานี้เลย
Let's go ไปพี่ชาย พี่ชายนายเจียว ขอดูหน้าคุณครูหน่อยสิ
ก็ไม่ได้ตัวติดกันตลอด
ทำไมห้อง
น่ากลัวจริง
ถ้าเธออยากพูดกับเขาจริงๆ
โอ้ยปิดประตูให้กูด้วย
ปานีถงเถงไปหรือว่าไม่กล้าล่ะ
เฮ้ยสวัสดีครับคุณครู
สีมาย้อนและมอง
ครูชื่ออะไรอ่ะสมชาย แล้วมึงจะเคี้ยวฟันหาเพราะ
นั่งก่อนสิ
ความ
โอ้ยบอกให้ผมนั่งด้วย
ผม
ทำไมพี่
มาเอา
แต่ตอนนี้เธอใช้มารยาทำให้
กุญแจ ครับ
เวลาสอบคณิต
พี่กฤตหลงใหลจนหัวปักหัวปำใครพูดอะไรพี่กฤตก็คง
ครูชื่อชนันเหรอ ชนันเปรนสุข
ได้สิ ทำข้อสอบนี้ได้ก่อน
ข้อสอบสำหรับเด็กดื้อ
ได้ครับ
แกอยู่กับเขาไป
Easy โอเคกูไม่รู้ว่ามันจะง่ายหรือไม่ง่ายไม่รู้อ่ะแต่กูจะเอาเครื่องคิดเลขมากด
รักเธอเธอเองก็ยังมีความ
กูขี้เกียจคิด
ไม่ใช่หรอ
ๆมันง่ายมาก
สีมาตอบโต้ไปแบบเผ็ดร้อนทั้งที่ไม่รู้
โอ้ย อะไรอ่ะ พี่เหี้ยแล้วให้กูกดยังไงอ่ะ ให้กูกดยังไงอ่ะ อ๋อ กูรู้ว่า7 คูณ 7ได้อะไร
ๆแล้วกูตอบอ่ะ หาย
เหี้ยอะไรเนี่ย เออเดี๋ยว มันไม่ใช่เท่ากับ0เหรอวะ
หลังจากนั้นไม่นานรุ้งระวีเดินมาสมทบ ปานระวีจึงระบายความโกรธ
เออในที่สุดก็มีข้อที่ไม่อยู่ด้านหลังทันที
ทำได้ดีมาก
เสร็จแล้วเหรอ
เออ
รางวัล
รางวัลอะไรอะครูมึงต้องให้รางวัลกูด้วยไอ้เหี้ยกูจะฆ่ามึง มึงกวนตีนไหนเหี้ยมึงเอาข้อไว้มึงเอาไว้ตัว F แล้วกูกดไม่โดนเว้ย
เธอจึงไม่รู้สึกตัวกัน
เกมแม่งกะ ให้กูไปไหนน่ะ ไปหา
บ้าน
รปภ.
บ้านเออกลับบ้าน มือแล้วไอ้เหี้ย
จะโดนทำโทษแล้วนะคะลงไป
แล้วมึงจะบอกไอ้ที่ทำไมอ่ะทั้งที่มึงกับกูรู้อยู่แล้วอ่ะ
พี่ยามผมได้กุญแจมาแล้วนะเปิดยังไงเหรอครับ พี่ยาม
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ย เออ
อย่าไม่ใส่กางเกง
ไม่นะ ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วสิ
ไม่อ่ะกูว่ายามเขาน่าจะแค่กินเบอร์เกอร์แล้วแค่ ซอสมะเขือเทศมันเลอะตัวมั้ง เขาคงไม่เป็นไรหรอก
ตอบสั้นๆ พลางมองไป โดยไม่ได้อธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะตอนนี้ตัวเองเหนื่อยมากอยากอาบน้ำและพักมากกว่าจะ
แบบมันยาวจังวะไอ้เหี้ย
มา part 2แล้ว
ทะเลาะ ร่างบางเอนตัว
นกจะร้องหับเพาะ
อี
เสื้อคลุมกับผ้าขนหนูเพื่อไปอาบน้ำแต่กลับถูกร่างสูงที่ขยับลงจากระเบียง
จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บ
รอดแล้วใช่ไหมวะ
ถอยไปห่าง
มาแล้วมาแล้ว
ไม่เชื่อ เหี้ยใครมั่งเล่นไฟตอนนี้วะ
เวรละ ไฟดับอีก
ไม่กลัวเปียกหรือไง
อุ้ยเพนนีไว้อุ้ยเอากูโดนเพนนีไว้ลากไปแล้ว โอ้เสียงร้องมึงปลอมมากไอสัตว์
ทั้งที่แก้มแดงซ่าน เพราะรู้ดีว่าศาสตราไม่ได้จะ
ไม่แล้วเพนนีไว้ลากกูไปแล้ว
แน่ ไม่เป็นไร ผมลงมือช่วย
รอ chapter 2
แตะ นิ้วเรียวยาวแตะลงบนริมฝีปาก
โอ้ยนี่กูอยู่ไหนเนี่ย อีสกปรกชิบหายเลยมึงลอกกูมาทำไมเนี่ย
กูอยู่ไหนเนี่ยทำไมหน้ากูมืดมัว
พักทีมา
มือชี้หายเลยมึงลากกูมาไหนวะ
เออกูไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ ไอ้ที่มึงเห็นกูไหม
กูก็ มึงอยู่ไหนก่อนเถอะ
แยกใจมาใจเขา
กูเข้าใจของคนที่อยู่ใน TikTok บอกแล้วว่าจะล้างแค้นผีพายอ่ะ กู
เออกูอยู่ไหน
เข้าใจแล้วผีพายมึงโดนกูแน่สัส
ไอคิว
มึงเห็นกูไหมน่ะ
อะไร
งานวันเกิดของ
มันจบแค่ chapter 1 chapter 2มันต้องรองั้นมันจะกลายเป็นแบบมึงอะ
ผีพาย มึงทำอะไรกูได้
เมื่อ
มึงรู้เอาไว้ด้วย
ลูกสาว
กูมีพลังแบบฟิตใน Undertale จะไว้ ได้นะผีพายได้นะมึงโดนกูแน่สัสโบแน่ ไม่คือมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนก่อนเถอะ
กูไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยแม่งหน้ากูมืดหมดเลย
ส่ง
โอ้ย อีพวกหน้ามืด โอ้ยเออแล้วทำไมกูไม่ถือโคมไฟวะ ไอ้เฮียขึ้นไม่ได้อีก ขามึงสั้นโพด
ก็อย่างที่เห็น พี่ขิง
แล้วมันให้กูเดินไปไหนวะ มึงคือผีพายใช่ไหม ลากไม้ลากไม้ต่อไปเดี๋ยวกูจะ ไว้ หักคอกูทำไมเนี่ย
แม้ว่าตอนนี้เขาจะเปลี่ยนสถานะมาเป็นแฟน
ไม่รู้ซะแล้วยายผีพายมึงไม่รู้เหรอว่าพลังฮอนนี่ของมนุษย์แข็งแกร่งขนาดไหน
<laughs>
โอ้ยโอ้ย
งานได้ แสงสว่างบนเวทีก็ไม่มี เธอจึงแก้ปัญหา ว่า
อ๋อคือต้องหมุนไอ้นี่ครบทุกอันเหรอหมุนวาล์ว
เวทีเท่านั้นที่โกรธแค้น เพราะ
สอง
ที่แกล้งทัพทีมา
โอ้ย ซูมเฮียเนี่ย
การแสดงของเด็กๆจบลง
โอ้ย
เวที เสียงขิงเพลงที่สองดังขึ้น
มันแหลกเว้ย
ลุงระวีซึ่งนั่งอยู่โต๊ะใกล้ๆ
เปิดมากี่อันแล้ววะ สามหรือเปล่าวะ
ร้องไห้ ลุงระวีจึงรีบเดินไปจับพัดลมตัวเพื่อเปิดไฟ พร้อม
อันแรกคือตรงนู้น
ว่าแม่เลี้ยงอับอายจนร้องไห้ออก
น่าจะสามแหละ
หลังจากร้อง เสร็จ ทัพทีมาลงจากเวที แม่จึงรีบเปลี่ยน
โอ้ยเดินติดเฮียเนี่ย
เรื่องราวทั้งหมดที่การแสดงไม่ได้ทำอะไร
สวัสดี
ขิงกล่าวขอโทษแม่เลี้ยงด้วยนะคะที่ทำให้แม่เลี้ยงขายหน้า
มึงไปไกลๆนะ
ฉันไม่ได้โกรธ
โอ้ยยังจะตามอีกโอ้ยแล้วกูติดเฮียเนี่ย
ชอบการแสดงมาก ขอบใจที่ทำให้ฉันมีความสุขและคุณ